บัดนี้เราก็ถึงอุดรธานีแล้ว เย้ วันนี้ขับรถมา เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลครับ โอ้โห เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโล บัดนี้เราก็ถึงเมืองอุดรแล้ว รู้สึกไม่เหนื่อยนะ รู้สึกขับรถแบบชิวๆเลยนะฮะ เพราะว่ารถของเรานั้นนิ่มครับ มันนิ่มมากๆเลย นี่ไง อุดรธานี ล้อ สิบสี่ ครับ เอ็กซ์ ซี ดี ครับ ยางนิ่มๆ แหนบน้อยๆ ข้างหน้าไม่ได้โหลดนะฮะ ข้างหน้าเดิมๆ นี่ standard เลย โอ้โห ขับนิ่มมาก เมื่อก่อนขับรถคอกมาฝ่าจะถึงอุดรได้นี่ต้องบอกว่า โอ้โห ร่างกายนั้นบอบช้ำแบบสาหัสสากรรจ์น่ะ <laughs> คือรถคอกมันแข็งไง อุดรนี่น่าจะมาเป็นครั้งที่ที่สามในครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกนี่เป็นการขับรถคอกมานะฮะ ครั้งที่สองก็ขับรถคอกมาเหมือนกัน เคยมาส่งของที่จังหวัดอุดรเนี่ยสองครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่มีโอกาสได้มาอุดรอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถึงเรียบร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลครับ รู้สึกว่าขับรถแบบชิวๆเลยวันนี้นะฮะ ไม่เหนื่อยนะครับ ออกมาจากบ้านนะครับ บ้านผมคือตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ออกจากบ้านมาประมาณบ่ายหนึ่งครับ ตอนนี้ก็จะตีหนึ่งแล้วครับ <laughs> สิบสอง ชั่วโมงพอดีนะฮะ ใช้เวลาขับประมาณ สิบสอง ชั่วโมงพอดีพอดี เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโล วิ่งไม่ด่วนนะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้ด่วนอะไรนะครับ เอาละครับนะฮะ วันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ชาวอุดรด้วยนะครับ ใครเจอผมทักทายได้นะครับ ในการขับรถมาครั้งนี้นี่เจอเพื่อนๆนะฮะที่เป็น เอฟ ซี ผมแล้วก็น่าจะเป็น เอฟ ซี ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะด้วยนะครับ มีเพื่อนๆบีบแตรทักทายผมเยอะแยะมากมายเลยก็ขอบคุณด้วยนะครับ เอาละครับ บัดนี้ผมถึงเมืองอุดรแล้ว ก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะฮะ ขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายครับ